ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่ ผมก็ได้ทราบมาจาก เขาเป็นพนักงานอะไรของกระทรวงเกษตรอะไรก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าเนี่ย วิธีการที่จะทำให้พวก พืชที่มันมีกินผลน่ะ มันแข็งแรงนะครับก็คือเวลา ที่มันยังเล็กๆอยู่นะแล้วมันทะลึ่งออกดอกไงนะ เราก็ต้องไปเด็ดดอกตูมของมันน่ะเด็ดออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่า พอมันออกดอกเนี่ยหมายความว่ามันจะติดผลแล้ว พอมัน ติดผลเนี่ยมันก็จะมีการดึงเอาโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับ ของต้นพืชเนี่ยเอาไปใช้ในการ ผลิดอกออกผลดังนั้นเราก็ต้อง เด็ดมันให้หมดครับ พอเราเด็ดมัน หมดมันก็ จะไม่มีดอกใช่ไหมมันก็จะไม่ เอาสารอาหารไปเลี้ยงดอกและผลนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้ไอ้ พืชของเราเนี่ยมันแข็งแรงนะครับแล้วก็ ปล่อยรอให้มันโตซะก่อนแล้วเราค่อย ปล่อยให้มันติดดอกออกผลนะครับ วิธีนี้ก็ เห็นเขาบอกว่ามันจะได้ผลผลิตที่ดีกว่านะครับแต่ ยังไงก็ต้องไปลองทำดูนะครับ ผมก็เพิ่งเคยทำเนี่ย ปกตินี้ปล่อยให้มันโตตลอดเลยมีแต่ ตัด ยอดมันอะเพื่อให้ มันแตกยอดเยอะๆเฉยๆนะครับ โอเควันนี้ก็ มาแนะนำแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ